กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden ย้ำมาโชว์แซบโชว์ให้อีกแล้วเนาะจ้าเนาะทุกคนจ้ามื้อนี้สาวเหลือหน่อย ได้แซลมอนสดๆสดๆมาฝากทุกคนเลยเนาะจ้าเนาะทุกคนจ้า เบาหลายก็ย่างเนาะจ้าเนาะไม่อยากมาแซบน้ำกันเลยเนาะจ้าเนาะแซลมอนกิโลหนึงเนาะจ้าเนาะขอบอกไว้ก่อนอาจจะกินบ่หมดเนาะจ้าเนาะทุกคนจ้ากิโลหนึงเต็มเต็มกิโลสองขีดจ้ามาทุกคนจ้าเว้าหลายก็ย่างเนาะจ้าเนาะมาลองซิมกันน้ำกันเลยเนาะจ้าเนาะขั้นแรกก็นี่เลยจ้ะล้างคอก่อนนะจ้ะเนาะ ว้าว มาทุกคนจ้าคือเราโทเนาะจ้ะเนาะโอ้แซ่บจ้ะทุกคนจ้ะท้องปลาท้องปลาเน้นๆอืมอืมแซ่บอืมอืมทุกคนจ้ะมาเด้อจ้ะอืมอืมเนาะอืม อืม อืม ตอนง่ายไง อืม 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 ท้องปลาแซลมอนจากทุกคนจ๋าเนี่ย อืม โอ้ยเน้นๆเลยจ้ะอืม อืม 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 โอ้ อืมนี่นี่ อืม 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 โอเคจ้ะทุกคนจ้ะโอ้ มาลองวาซาบิอันมัสตาร์ดของอัน ประเทศ Sweden เมืองนนท์เนาะจ้ะ มาจากอัน นี่จ้ะ มาลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ สาวน้อยกับอัน วาซาบินี่บ่ค่อยเข้ากันปานใดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ <coughs> อืม ฮ่า อืม อืม โอ้ มัสตาร์ดจ้ะทุกคนจ้ะ อืม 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 งาม อืม อืมอิ่ม โอเคจ้ะทุกคนจ๋ากราบขอบบุญและขอบคุณมากมายเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden เนาะจ้ะเนาะ <laughs> สาวน้อยก็กินบ่หมดอีกคือเก่าอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋ากระปากิโลนึงเลยเนาะจ้ะเนาะกิโลกว่าจ้ะทุกคนจ๋า อันนี้ก็ไว้ เฮ็ดกับข้าวกินเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ากราบขอบบุญและขอบคุณมากมายซะเหลือเกินเลยเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden เนาะจ้ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าทุกคนจ้ากราบสวัสดีงามๆจ้ะสวัสดีจ้า